กลับมาขยายความที่ฝากไว้โอฬารเมื่อกี้นี้
อภิภูเหรอครับ
หนึ่งนะ
อภิภูใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ นี่ไง พระสงฆ์ติดอยู่ที่สวดมนต์ ทำพิธีกรรมนั่งหลับตา พระสงฆ์ติดอยู่แค่สวดมนต์ ศาสนาพุทธวันนี้พูดได้เลยว่า มีแต่สวดมนต์กับพิธีกรรม ถ้าไม่มีสองอย่างนี้
ราวกับว่า
ไม่มี การสวดมนต์ของผู้เอามาสวดไป เอาสูตรนั้นสูตรนี้มาสวดหรือเอาปนามคาถามาสวด ใส่ทำนองไป นั่นก็คือแท้ๆเรียกว่าสวดมนต์แท้ๆ ก็ทำไปว่านี่แหละมีอานิสงส์รักษาศาสนาไว้ที่จริงทำลายศาสนา เพราะแทนที่คุณจะสวดคุณไม่สวดเปล่าหนึ่งคุณสวดหากินสวดได้เงินสวดแลกเงิน สองสวดอวดเด่นอวดโชว์ อวดว่าฉันสวดเก่งสวดมากสวดอะไรต่ออะไรจนกระทั่งสวดแล้วก็สามหลงเป็นภพเป็นชาติ สวดได้อานิสงส์ได้สวรรค์วิมานได้ไอ้โน่นไอ้นี่สวดกันข้ามวันข้ามคืน ถ้าไม่มีสวดมนต์สรุปอย่างเดียว ไม่มีศาสนาพุทธ สอง พิธีกรรมทำแต่พิธีกรรม นอกจากสวดมนต์ก็มีพิธีกรรมต่างๆเกิดการประกอบเรื่องราวประกอบรูปแบบประกอบอันโน้นอันนี้อันนี้จนกระทั่งกลายเป็นพิธีกรรมเข้าไปชั้นสูงไปจนกลายเป็นราชพิธีเป็นอะไรอะไร จนต้องยอมรับกัน ถือว่าศาสนาพุทธมีเท่านี้ แล้วผู้ที่ทำพิธีกรรมจนกระทั่งถึงราชพิธีก็ได้รับตำแหน่งยศศักดิ์ได้อะไรขึ้นไป ก็มีตำแหน่งยศศักดิ์กัน บอกให้เอาไม่เอกออกก็ไม่เอานั่นนะมายุ่งอยู่นี่แหละ <coughs> ก็ทั้งชาติ ก็ได้แค่นี้
พัด
เป็นเจ้าพิธีกรรม อันนี้ปรากฏอยู่ที่ ญี่ปุ่นชัดเจน เอาศาสนาพุทธนี่แหละศาสนาอื่นไม่ต้องไปพูดเขา ศาสนาพุทธเราเนี่ยอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยมีเจ้าพิธีกรรม รับจ้างทำพิธีกรรม วัดนี้มีธนาคารของตัวเอง รวยสมบัติเลยนะ ตั้งธนาคารของตัวเองเงินก็เอาเข้าธนาคารตัวเองแล้วก็บริหารเงินธนาคารเป็นฆราวาส บริหารเงินได้เงินมาจากการบริหารการเงินอีก นะ ถ้าเจ้าของ ธนาคารหรือเจ้าของวัดเนี่ย ถอนเงินตัวเองออกจากธนาคารที่ตั้งนั้นนะธนาคารนั้นก็ล้ม นี่ของญี่ปุ่นเลยนะ ยิ่งกับพราหมณ์มหาศาล ในยุคพระพุทธเจ้ายิ่งกว่าเพราะยุคนี้มันโอ้โหพิสดารมากกว่ากันเยอะ สรุปแล้วพิธีกรรมต่างๆจนกลายเป็นที่ยกตัวอย่างไปจนกระทั่งถึงญี่ปุ่นในฝั่งนั้น ทีนี้พิธีกรรมของไทยไม่เป็นอย่างนั้น ทีเดียว สู้ญี่ปุ่นไม่ได้ไม่เก่งเท่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นเป็นเจ้าของพิธีการสวดนั่นสวดนี่รับ เป็นเจ้าของเลยนะเป็นลัทธิเลยสืบทอดไปถึงลูกเต้าเหล่าหลานด้วย สืบทอดสันตติวงศ์เลยนะ ญี่ปุ่นก็เป็นพราหมณ์มหาศาลอย่างนั้นเลย พราหมณ์มหาศาลเหมือนสมัยโบราณ พ่อเป็นพราหมณ์ลูกเป็นพราหมณ์ตระกูลหลานเหลนเป็นพราหมณ์ ทะเลาะกันไงแม้แต่กษัตริย์ไม่ใช่พราหมณ์นะกษัตริย์คือฆราวาสเถียงกันมาในอภัตสูตร อภัตสูตร อภัทมานพถือว่าตัวเองเป็นพราหมณ์ สมณโคดมอย่ามาแอกเป็นกษัตริย์ กษัตริย์ต้องไหว้พราหมณ์ เถียงกัน กษัตริย์ต้องไหว้พราหมณ์เพราะ กษัตริย์เป็นฆราวาส ฉันเป็นพราหมณ์อภัท กษัตริย์ต้องไหว้ฉัน พระพุทธเจ้าก็บอกว่า จะไหว้คนที่ควรไหว้ก็มีคุณธรรมมีธรรมะไหว้ก็ควรไหว้ มีแต่ภาษาบัญญัติมีแต่ศักดินา ติดยึดอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรพอเป็นจรณะ15วิชา8เลยเอาคำว่าจรณะ15วิชา8มาเป็นตัวยืนยันกันแล้วพระพุทธเจ้าก็ไล่จนกระทั่งอภัตตกเก้าอี้เลย ตัวเองมีแต่พยัญชนะไม่มีจรณะ15ไม่มีวิชา8สักกระจิตเลย แต่ท่านมีท่านยืนยันว่าท่านมีและก็ยืนยันได้ อภัตตก็ แพ้ นั่งซบเซาคอตก แต่ไม่ทำอวดดีอีก คนที่รู้สึกตัวจะซบเซาคอตกแต่อภัตตไม่ยอม แพ้แล้วก็ยังไม่ยอมเดินในทำกลาง กลับไปถึง สำนักตนเองอาจารย์ก็ได้เตะให้ อันนี้มีในพระไตรปิฎกก็เล่าไว้งั้นไม่หมดเลยนะอาตมาไม่ได้พูดเลยเถิด
ท่านแปลว่าเอาเท้าปัดครับ
แล้วก็แปลให้เพราะเอาเท้าปัด ก็เตะให้บอก ให้ไปดูท่านว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าจริงยังเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นไปดูที่คุยหะลั่นเล่นในฝักเหลืออย่างเดียวเท่านั้นสงสัยอาการ32ครบ ให้ไปดูแค่นั้นนะ ถ้าเล่นไปทำอะไรเกินเหตุ อาจารย์ก็เลยเตะให้ซะ จะใช้คำว่าถีบก็น่าจะใช่ นี่เนี่ยอะไรมันไปทำเสียชื่อสำนักหมดเลยขายหน้าอาจารย์ ประพฤติกริยาไปพุทธาทาง แหมน่าเกลียด เนี่ยอธิบายขยายความให้เห็นชัดๆว่า ความไม่รู้ของคนทุกวันนี้ยุค คล้ายๆอย่างเงี้ย ยุคนี้ แต่พวกที่ถือว่าตัวเองเป็นพระมหาศาล ก็เหมือนพราหมณ์มหาศาล นะก็มีหลายชั้นชั้นที่มีทั้งเงินทองเข้าของยศศักดิ์ ลาภสักการะสรรเสริญเต็ม นะไปเป็นพระป่าก็ติดไปในทางติดภพติดชาติติดวิมานติด ทางแมจิคอลทางลึกลับทาง ไอ้ที่ สร้างนิรมานกายสร้าง สัมโภคกายสร้างอธิสมานกายอะไรกันไปเยอะ